มานิมยังพันเต สังฆทานานิ สัปปริภารานิ ภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ ปฏิคันหาตุ อัมหากังทีครัตตังหิตายะ สุขายะ
นี่คือวัดพระปรางนะเป็นวัดเก่าแก่ในสมัยสุโขทัยนะ
สุทินัง วัตเมธานัง
ตั้ง
ปัจจัยทานัง
งานอยู่บริเวณนู้นบริเวณรอบวันนี้มีงานประจำปี
อาสวะ ขยาวหังนิพานังโห ตุ ยกประเคนเลยครับนะจับด้วยกันเลยนะ
นี่เป็นพระปรางที่เป็นที่ระลึก
พ่อค้าแม่ค้าแฮมเบอร์เกอร์เนาะ ก็มาถวายสังฆทานนะในวันนี้เตรียมตัวกรวดน้ำมาเปิดฝาภาชนะนะที่ใส่น้ำก็เตรียมตัวกรวดน้ำจับด้วยกันเลยเนาะนิมนต์ครับ
ยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติ สาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา เทวาสาธุ
สาธุ สายวันเดียวขาดเลยเชียว อนุโมทนาสาธุนะพ่อค้าแม่ค้าเนาะ นำน้ำนะครับไปรดต้นไม้ด้านหน้ากองอำนวยการเพื่อฝากแม่ธรณีวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ คืนนี้ถึง3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนาะก็จะมี มาซื้อกันเยอะๆขออนุโมทนาสาธุนะพ่อค้าพูดมาเนาะพูดเล่นมันพูดจริงมากนะ สนุกสนานกันนะครับพ่อแม่พี่น้องนะแต่ถ้าไม่พูดเล่นนะพูดจริงแค่3 คำก็หมดแล้วนะถ้าพูดเล่นนี่ถ้าลูกพูดโม้ทั้งวันก็ไม่หมดนะ เหมือนกับวงเล่านะ คนละ คนละผืนเนาะนำมาถวาย ที่กองอำนวยการแล้วนะ ถ้ามีก็ขอเรียนเชิญเนาะนำผ้าห่มนะที่ จะ มาถวายเพื่อเป็นอานิสงส์แวะเข้ามาเนาะถวายสังฆทานกันนะวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว วันพรุ่งนี้หมดโอกาสแล้วนะไม่มีแล้วกองสังฆทานตรงนี้ก็จะหยุดแล้วนะ ถ้าจะถวายทั้งทุกวันก็มีอยู่นะแต่ไม่มีโฆษกแบบนี้หรอก มาแล้วกรรมการไปไหนเล่า ตะเบดไปไหนเล่าแม่ยอหน่อยไปแล้วหายไปแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร พักผ่อนก่อนก็ได้นะดังพันเต สังฆทานานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆสาโอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ ปฏิคันหาโต อัมหากังทีฆรัตตังหิตายะ สุขายะ มีหมอนนะมาสองใบด้วยกันนะมาถวายพระและสังฆทานอีกสองถุงเนาะอีกหนึ่งถุงเนาะพร้อมด้วยปัจจัยนะก็ขออนุโมทนาสาธุเมื่อประเคนแล้วก็เปิดฝาน้ำนะเพื่อ เตรียมตัวกรวดน้ำรับพร
ตอนนี้ผมอยู่บริเวณสะพานแขวนนะ ของวัดพระปรางค์ที่ศรีสัชนาลัยนะ วันนี้เสียงเจ้าๆเนี่ยกำลังมีงานประจำปีนะ สะพานแขวนนี่เป็นสะพานที่เก่านะสะพานเก่าที่ เมื่อกี้ยังมีคนเดินสัญจรมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามาได้นะ ทำด้วยสลิง
ยิ้มไปเลย